โอ้โหสนุกมากครับแล้วก็ได้ได้ไปเจอพี่แจ็คหนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรเงี้ยครับ mm hmm. ก็ก็เขาชวนไปนะครับผมก็ก็เลยบินไปที่ภูเก็ตเลยล็อกคิวล่วงหน้านานมากอะไรเงี้ยครับว่าเอ้เดี๋ยวไปร่วมงานฉลองเขาหน่อยนะครับเขาครบ30ปีนี้แล้วพอไปถึงที่นี่โอ้โหเต็มที่ทุกคนสนุกสนานเยมากเลยนะครับแล้วก็วก็ได้เจอเพื่อนเพืนเขาด้วยเพื่อนเพื่อนเขาก็มาจากต่างประเทศกันเยอะเหมือนกันเขาก็แบบเหมือนเมาชิปให้กับ เ,เพื่อนๆเลยเหมือนเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเป็นคลาสไปทํกากิจกรรมต่างๆก็สาวมันจัดเต็มไปเลยครับ<ม>ใช่ครับสนุกมากครับแล้วพี่แจ็คก็ก็น่ารักครับแล้วก็ดูดูแฮปปี้ดูมีความสุขแล้วก็แล้วดีใจอะไรเงี้ยครับ <c oughs> จริงๆมันต้งคิวเราไปนานนานนานแล้วจริงๆเป็นทางแฟนผมนะเวลาคุณแฟนเขาจัดการให้หมดเลยว่าล็อกคิวก็ร้องงงล็อกคิวอะไรเอาเบอร์เดย์พี่แจ็คสัง่งเนะครับก็ก็แฟนก็ ไปจัดการทุกอย่างเรียบร้อยล็อกคิวหน้าเหมือนกันหน้าเหมือนกันครับใช่ครับพูดคุยอะไรกันมากกับพี่แจ็คมากเนี่ยครับเขาจะแซวเราบ้านเห็นหน้าของเขาแซวเลยบอกอุ้ยผมดูไอจีอยู่นะนี่ดูคุณมีวินัยมากนะหุ่นของคุณอะไรเงี้ยแบบเซ็กซี่มากเลยอ่ะชอบมากเลยอะไรเงี้ยครับจะมาชมชื่นชมหุ่นเราอะไรเงี้ยครับ พูดไทยเก่งมากนะใช่ครับแล้วเขาก็ดูรักเมืองไทยมากเลยก็แซวอยู่เมื่อไหร่จะซื้อบ้านที่เมืองไทยเขาแย่งอย่างเนี้ยอะไรเงี้ยครับแต่เขาก็ก็ติดตามติดตามเราในไอจีตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกเ้ยพี่แจ็คเขาก็ติดตามผลงานเรานะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็พูดคุยกับเขาครับก็คือเจอทุกครั้งพี่แจ็คก็คือน่ารักทุกครั้งเลยน่ารักทุกครั้งแล้วเขาก็แบบเขาก็เขารู้อะว่าว่าแบบ เราทําอะไรบ้างทั้งผมทั้งพี่กอล์ฟทั้งน้องไทแทนอะไรเงี้ครับก็จะมาคุยเรื่องนี้ก็จะมาแซวๆกันส่วนใหญ่แซวเรื่องหุ่นก็จะมาจับขอจับตลอดเลยอะไรเงี้ยครับเราเราเตรียมการเขียนการ์ดให้เขาผมอ่าใช่ครับเพราะพี่แจ็คเขาชอบอ่านใช่ไหมเราก็เขามีทุกอย่างอยู่แล้วเราก็ไม่รู้จะซื้อของอะไรแบบแพงให้เขาเราก็เราก็ซื้อให้แบบเป็นเทนหอมแล้วก็อ่าด้วยคำพิเศษคือเขียนการ์ดให้เขาให้เขากลับไปอ่าน เพอเรามอบของให้เขาเขาบอกเขาชอบมากเลยเขาเขาสะสมเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาเห็นการเขาตื่นเต้นดีใจบอกอุ้ยอุ้ยเขียนการ์ดด้วยเหรออะไรเงี้ยซึ่งเขาชอบอ่านอยู่แล้วเขาชอบเก็บอะไรเงี้ยเวลาอ่านเวลาแฟนคลับเขาเขียนให้เขาจะชอบอ่านเขาก็เลยแบบเออเราก็เขียนไปให้แล้วบอกเดี๋ยวเก็บไปอ่านที่บ้านอะไรเงี้ย่ไม่เคยได้ก็เกี่ยวกับ ก็ขอให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ประสบความสําเร็จต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เขียนว่ารู้สึกเอดีใจนะที่ผมได้มารู้จักกับคุณอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่นิสส์มากอะไรเงี้ยครับก็เขียนประมาณนี้ใช่ครับเคขาขี้แซวอะไรเงี้ยขี้แซวใช่เขาขี้แซวอะไรเงี้ยใช่ครับเขาก็จะมาแซวเราเรื่องนี้แหละอะไรเงี้ยเขารู้ว่าแซวแล้วก็แบบเฮฮาปาร์ตี้เอนเตอร์เทนอะไรเงี้ยเขาก็จะเทคแคร์ดูแลคนที่แบบ ไปงานของเขาในวันนั้นอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นเจ้าบ้านที่ดีเจ้าภาพที่ดีจัดเต็มมากไม่รู้ว่าเจอสรอยหรือยังอันนี้มันแค่พาร์ทของปาร์ตี้งานอะไรเงี้ยที่โอกาสจะได้ร่วมงานนั่นเครับยังไม่มีเลยครับใช่ใช่ครับยังไม่มีโอกาสเลยฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็ดีครับใครสนใจก็จ้างได้ครับผมใช่ครับก็อย่าล้มหาย่แจ้งเหมือนกันแต่เขาก็งานที่ไทยก็เยอะมากครับใช่ครับ ประมาณยังเล็กด้วยเราดีใจแหละโอกาสที่เต่าวแข่ไป6วันนึงว่ะไปดมกลิ่นก็รู้สึเหมือนล่าสุดของเราตรงที่เราตัว<อ>แขบบ็งต<อ>ืนเต้นว่าแงบบใช่เราก็อยู่เยอะแล้วเราก็อยากจะมีซิกแพคสักครั้งในชีวิต<ม>อะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบเออละครปิดกล้องพอดีมีเวลาว่างแล้วเราก็ตั้งเป้าไว้เลยว่าโอเคอีก3เดือนเราจะถ่ายภาพกันก็เลยเริ่มเข้าฟิตเนสเริ่มดูแลหุ่นตัวเองเริ่มเริ่มคุมอาหารเริ่มอะไรเงี้ยครับก็ทำมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้ก็ ได้ประมาณ3เดือนกว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยเราพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะลองถ่ายแล้วก็เป็นแบบร่างร่างแรกแล้วกันอะไรไงครับสำหรับเทรนเนอร์เพราะเทรนเนอร์บอกว่าพี่เต๋ออาจจะต้องมีร่างสองนะมผมก็เลยว่า,าร่าง2ยังมีอยู่พี่บอกว่าต้องมีประมาณน่าจะประมาณกลางปีนี้ใช่ครับก็ทําต่อไปเรื่อยๆครับซึ่งซึ่งทำออกมาก็รู้สึกว่าเออตัวเองสุขภาพดีขึ้นหน้าก็ไม่ต้องมีโบโทท็อกแล้วหน้าก็จะเดฟเองเลยผมก็เพิ่งรู้ว่าออกกําลังกายเแต่ยไม่ต้องฉีดโบรโทลแล้วนะครับ หน้าเรียวเลยเพราะว่าไขมันหายไปแล้วสุขภาพเราก็ดีขึ้นแล้วก็ใส่ื้อผ้าสวยขึ้นแล้วก็มีงานเกี่ยวกับถ่ายแบบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับจากเจ็ดสิจาก71ตอนถ่ายตอนนั้นเหลือ63.5ลงมา7กิโลกว่า3เดือน3เดือนใช่ครับใจกับบอดี้ของเรามากมากดูทุกวันเลยฮะ สองกระจกรู้สึกตัวเองมีความสุขมากเลยมันเป็นความสุขที่เราเอ้ยเราก็ทําทําได้ง่ายๆนะอะไรเง <S <S <ม>ี้ยเราอยากดีสักครั้งในชีวิตเราก็ทําได้ <S <S <ม>อะไรเงี้ยก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยเ,เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะเราถึงแม,ม้ว่าเอ้ตารางงานแน่นแต่เราก็ยังแบ,บ่งเวลาได้ <S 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 ผมเชื่อว่าอายุ30 40สามารถมีซิกแพคได้อยู่แล้วไม่ต้องเฉพาะวัยรุนะ่นอ่ะคนที่แบบ30 40ก็คุณก็สามารถมีซิกแพคได้ถือว่าเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกของเราที่แบบโชว์ซิกแพคโชว์ถือว่าโชว์เยอะเลยใช่ครับก็ ขอทั้งทีหนึ่งก็ต้องให้แบบให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าเราน่าจะได้ภาพสวยๆออกไปซึ่งก็โอเคเราก็พอใจในร่างแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็แฮปปี้มากครับขอตัวเองเสร็จขอแฟนด้วยไหมคะว่าแ้องาถ่ายรูปอะไเรื่องขอแฟนถ่ายรูปไม่ยากครับแต่ขอกินคลีนเนี่ยยากกว่าเพราะว่าเขาก็ต้องอดกับเราด้วยไงเขาก็จะไม่ได้ไปกินข้าวนอกบ้านหมาลงหมาล่าอะไรก็จะไม่ได้กินสุกี้ปิ้งย่างหมูกระทะที่ชอบก็อาจจะไม่ได้ไป เขาก oh three, right. of of <laughs> ็ต <material> yeah, <table> ้องอดทนกับเราด้วยสามสี่เดือนที่ผ่านมาอะไรองเงี้ยครับซึ่งก็ดีเพราะเขาก็ได้ลดลงไงใช่ครับเขาห่วงไหมครับเพราะเขาเห็นบอดี้เราถอดเป็นสิ่งแข็งเนี้ยเขาก็แซวแซวว่าสองกระจกบ่อยจังเลยแล้วช่วงนี้อะไรองเงี้ยครับแต่ไม่ได้ห่วงอะไรองเงี้ยครับเพราะเขาก็รู้ว่าเราตั้งใจทําจริงๆเขาก็ซัพพอร์ตเราตลอดเบบนี้ยพราแบบเราอยากจะมีหุ่นที่ดีเราจะ อยากจะแบบสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยครับก็เนี่ย mm hmm. สนับสนุนเต็มที่ใช่ครัอย่างการปีอย่างไอ้รานี้ก็คือมันแค่ใส่เกยในเวลาการปีจะแบบเหลือน้อยทิ้งกว่านี้ไหมคบล่าสุดไปถ่ายซเซอร์ราาก็ใส่สั้นมากเลยนะ mm hmm. น่าจะออกเร็วๆนี้ mm hmm. ใช่ฮะใช่ครับแต่เนี้ยเป็นเป็นกึ่งแนวแฟชั่นหน่อยแต่ก็สั้น mm hmm. เหมือนกิงไกว่น้ำเลยอ่ะ mm hmm. อะไรเงี้ยครับ mm hmm. ผมก็ยังไม่เห็นภาพเหมือนกัน mm hmm. ใช่ผรผมยังไม่ ใช่สั้นที่สุดในชีวิตแล้วสั้นกว่าตอนถ่ายละครนี่สั้นประมาณเนี้ยอะไรเงี้ยครับก็ต,บติดตามเซราวเซราวใช่ครับจริงๆอย่างหุ่นเราชอบที่มันลีนประมาณนี้หรือยักษ์ใหญ่ขึ้นจริงๆริงกอ็อยากจะมีกล้ามเนื้อมากกว่านี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยตอนช่วงนี้รู้สึกว่ามันอาจจะแห้งๆผอมๆไปหน่อยช่วงไหลช่วงอะไรอยเงี้ยครับอาจจะต้องไปเติมๆแต่ว่าอันนั้นต้องใช้เวลาแต่ว่าถ้าซิกแพคอยากได้เลย3-4เดือนอยากรู้ ถามได้ถามได้ถามได้ครับถามได้ <พอ S 1> มีว <พอ S 1> ิธีวิธีครับเพราะเราเห็นซิกแพคคหรือเห็นพอนี่เองใชมันมันชอบเคยคิดไหมว่าเอ้ทำไมจะไม่ทำมาแต่นานแล้วนี่ทำตั้งนานก็เคยเคยคิดเหมือนกันครับแต่เมื่อก่อนก็เคยทำนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไไดเข้มขนาดนี้อะไรเงี้ยก็โชคดีได้พี่เบสฟิตมาช่วยดูแลทุกอย่างเลยะเอะไรเงี้ยเพราะอันนี้เขาเป็นปรมาจารย์ด้านการสร้างซิกแพคให้กับ กแสดงดาราอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ทําใหา้เราสามารถแบบมีขุมที่ดีได้เมื่อก่อนก็อาจจะมีนิดน้อยนิดหน่อยขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงรี้ยแต่ว่าครั้งนี้ก็คือแบบเออจริงจังเต็มที่ใช่ครับซัมเมอร์นี่ก็ได้เห็นเซ็กซี่กว่าน,นี้นอีกนะครับนอกจาน่ันกเลยเซอร์ราเนี่ยเซาเซ็กซี่สุดแล้วฮะใช่ครับต,ติดตามด้วยครับก็ช่วงส,สงกรานต์พอดีเราไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วครับใช่ครับครับโอเคโอเคครับ เดี๋ยวแค่ถอดเสื้อแทน